สวัสดีครับ พี่ๆพลังตัวแทน เอ เอ ผู้ดูแลลูกค้าผู้มีสินทรัพย์สูงทุกทุกท่านนะครับ ผมบ๊อบณัฐธีร์โกศลพิศิษฐ์ครับ ในนามของ AIA Prestige Ambassador และในนามของลูกค้า AIA Prestige วันนี้อยากจะมาส่งมอบกำลังใจให้กับพลังตัวแทนทุกทุกท่านนะครับ เพื่อได้สร้างผลงานในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี สองพันยี่สิบ ซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีความท้าทาย และก็เป็นปีที่พวกเราทุกๆคนต้องปรับตัวกันอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานั่นเองนะครับ วันนี้ผมมีตัวเลขที่น่าชื่นชม น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับพลังตัวแทน เอ เอ มืออาชีพทุกๆท่านครับ ตัวเลขที่ว่านั้นคือเขาบอกว่าตลอดระยะเวลาเกือบ สี่ ปี ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเราสามารถสร้างความคุ้มครอง สามารถสร้างการดูแลให้กับสังคมไทยได้มากถึง สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทครับ โอ้โห ตัวเลขนี้น่าภาคภูมิใจแทนพลังตัวแทนของเราทุกๆคนจริงๆนะครับ สุดยอดจริงๆครับ วันนี้ผมเลยอยากจะมาเชิญชวนนะครับ แล้วก็มอบกำลังใจให้กับพลังตัวแทน เอ เอ ของเราทุกๆท่านนะครับ ที่จะออกเดินหน้าไปเพื่อที่จะมอบความคุ้มครองผ่านทางผลิตภัณฑ์ AIA Prestige ให้กับสังคมไทยของเรากันอย่างต่อเนื่องครับ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้คุ้มครองทั้งชีวิต โรคร้ายแรงแล้วก็คุ้มครองทรัพย์สินให้กับลูกค้าของเรานะครับ ซึ่งก็มีทั้ง AIA Legacy Prestige AIA ซี ไอ Supercare Prestige นะครับ แล้วก็รวมไปถึงประกันควบการลงทุนอย่าง Unit Link ทั้ง สาม แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AIA อิสระ Prestige Plus AIA Smart Select Prestige แล้วก็ AIA Smart Wealth Prestige ด้วยนะครับ และนอกจากนี้ครับ เราก็ยังมีสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายที่จะมอบให้กับลูกค้าของเรา ซึ่งก็คือสมาชิก AIA Prestige Club นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเดินทางท่องเที่ยว เรื่องของไลฟ์สไตล์ รวมถึงเรื่องของสุขภาพด้วย และจะบอกนะครับว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากกว่าปีที่ผ่านๆมาด้วยนะครับ เพราะว่า AIA ของเรานั้นเป็นพันธมิตรกับบริษัท Medix ครับ ซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ให้บริการดูแลผู้ป่วยเป็นรายบุคคลจากทีมแพทย์มืออาชีพผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกนะครับ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นบริการพิเศษสุดๆ ซึ่งจะมีมอบให้กับเฉพาะลูกค้า AIA ของเราเท่านั้นด้วยนะครับ ทั้งหมดที่ผมกล่าวมานั้นก็น่าจะทำให้พลังตัวแทน AIA ของเราทุกๆท่านนั้นได้เห็นถึงความพิเศษ แล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆ ในผลิตภัณฑ์ AIA Prestige ที่จะสามารถตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้าในกลุ่มผู้ที่มีสินทรัพย์สูงได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากสิทธิประโยชน์แล้วก็ยังมีบริการเสริมชั้นนำที่เราจะมอบเพิ่มเติมให้กับเฉพาะของลูกค้า AIA เท่านั้นด้วย ซึ่งแน่นอนครับ น่าจะตอบโจทย์ความต้องการของทั้งลูกค้าเราและของครอบครัวของเขา เพื่อให้เขามีสุขภาพที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ท้ายนี้ครับ ผมบ๊อบณัฐธีร์ขอเป็นกำลังใจให้กับพลังตัวแทนของเราทุกๆคนนะครับ ให้สามารถพิชิตเป้าหมายที่เราได้วางไว้ในปีนี้ให้ได้ และก็ขอให้ติด MDRT กันมากๆนะครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ